เอาพี่น้องไปส่งที่เมือง ก็ล็อตแรกก่อนนะครับผม ส่วนล็อตที่ ลูกค้ายังโอนมาไม่ครบเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้คงจะไม่ทันนะครับผมเพราะว่า แต่ละมื้อแต่ละวันผมต้องไปส่งที่จังหวัดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและก็มีประกันสินค้าขนส่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ไวเนอะนะฮะส่วนท่านใดที่ไม่ทันก็อดตลอด <laughs> มาช่างหมาย เอามาแล้ว เดี๋ยวชุดนี้ก็จะขออนุญาตทำ คลิปทบทวนนะครับ หมาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่ะคลิปตอนเย็น ก่อนนอนพี่น้องนะครับผมเมื่อกี้ก็โอ้แพ็คไปกระจุยกระจายนั่นแพ็คอีกแล้ว นะก็มาไฟดาวนะครับผมดาวละ150 บาทนะ นี่ผมติดปกติครับผม มีทั้งหมดนะครับผม3หลอดนะครับหลอดละ150 บาทนะครับมา เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องมาเล่นสนุกกันนิดนึง นะช่างไม้หยิบมา อันนี้เป็นโปรโมชั่นอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวผมจะปล่อยเรื่อยๆครับของโปรโมชั่น คลิปนี้กติกาฟังนะครับพี่น้องฟังดีๆฟังชัดๆนะครับช่างไม้นะครับผมเป็นเสื้อแขนยาวนี่เป็นแบบนี้เป็นเสื้อที่จะแจก FC ฟรี นะฮะแจก FC ฟรีในคลิปนี้1คลิปผมจะปล่อยให้ทีละคลิปทีละคลิปนะครับนี่เป็นเสื้อแบบนี้เลยนะครับเป็นหุ่นเหมือนช่างไม้ใส่ได้สบายเอาไว้โชว์เอาไว้ทำงาน มีกระเป๋าหน้าให้ด้วยมีโลโก้ติ๊กเกอร์แถมให้ หนึ่งชุด คลิปนี้นะต้องพิมพ์ว่านะครับตามกฎกติกานะต้องพิมพ์ในใต้คอมเมนต์และเป็นผู้ติดตามด้วยแคปหน้าจอเป็นผู้ติดตามแล้วก็ผมเนี่ยจะทำการทักไปว่าท่านใดได้เดี๋ยวผมจะทำการเลื่อนคอมเมนต์แล้วจิ้มแล้วหยุดที่ใครคนนั้นได้
ครับ
แล้วกติกาบอกว่าให้เป็นเพื่อนในไลน์ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยถึงจะได้เสื้อฟรีผมจะส่งให้ฟรีนะ โอเคไหมช่างไหม
โอเคครับ
เอาตามกฎนี้เลยเนาะ
ตามกฎนี่เลย
แต่หมายอย่าลืมไป <laughs> อย่าลืมไปกดด้วยนะ
ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
เอา นั่นแหละเอาเป็นว่าดวงใครก็ได้เท่านั้นแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเสื้อสวยๆนะผ้าอย่างดีนะครับนี่ผ้านี่ช่างหมายใส่มาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยไม้พุงก็ย้อยด้วย
ครับ นี่เย่
<laughs> เอามา เสื้อนี้ก็ตามกติกาด้วยฟังอีกรอบนะครับ คนที่เป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็กดติดตามทาง YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาในใต้ YouTube นะครับผมจะทำการเฉพาะคลิปนี้นะผมจะทำการเลื่อนแล้วก็หยุดที่ใครคนนั้นได้เด้อพี่น้องแก้วมาจะเริ่มจิ้มนะฮะหลังจากลงคลิปแล้ว ได้ประมาณเกิน10คนขึ้นไปก็จะทำการจับฉลากเลยนะครับผมเอา ตัวถังตัวนี้ผมลืมเมื่อเช้าผมลืมทำอยู่ 2-3 รายการนะครับมาเปิดเลยหลอดไฟนะครับมีทั้งหมด10กว่าหลอด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พร้อมถัง 1,000 บาท โอ้ ไม่ได้ใส่ไมค์ช่างไหมได้ยินชัดไหมเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ผ่านการ
โอ้ยังไม่ได้ ใหม่ๆนะครับนี่
นี่เลยใหม่ๆเลยครับลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับก็จะมีเก่าอยู่ประมาณ3หลอดที่เหลือใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
อ่ะ โอ้คุ้มครับนะครับคุ้มคุ้มคุ้มพร้อมถังเด้อ 1,000 บาทค่าจะส่งอยู่ประมาณ150 บาทรวมถังนะครับผมแถมถังให้ด้วยนะครับผมอันนี้ โอ้ สรรพคุณนี่ไม่ต้องห่วงครับผมอย่าพูดมากเดี๋ยวว่าอวดสรรพคุณยา <laughs> มาทำไมเอาดอกพีเอดอกพีเอมาเมื่อกี้ก็ไปหลายรายการแพ็กจนกระจุย นะครับผมอันนี้ดังเนาะ อ่ะดัง
อันนี้ใครดังไหม
ดัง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 สองดอกผมเช็คแล้วตัวนี้คู่ละ 2,500 บาทนะครับอ่ะดอกเดิมๆไหนผมดูนี่เดิมๆครับตัวนี้ผมจำได้ผมเป็นคนซื้อเข้า อ่ะคู่ละนะครับผม 2,500 บาทเด้อ
โอ้
2,500 บาทคู่ละนะ แล้วก็ดอกไอ้โครงโลนะครับผมตัวนี้เป็นดอกกิฟอ่ะจะหมายความทั้งหมดนี้ เป็นดอกหน้าเปิดนะพี่น้องนะเป็นดอกไปใส่ตู้หน้าเปิดจะเหมาะมากเลยนะครับ เป็นดอกยี่ห้อกิฟแม่เหล็ก2ก้อนนะครับตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างหมายความทุกตัวก่อน นี่ครับเป็นนี่ยี่ห้อผมเอามาปล่อยพี่น้องนี่ยี่ห้อกิฟนะครับเป็นรุ่น1899นะครับผมอย่างดีเลยตัวนี้นะ1899อ่ะ ตัวนี้เป็นวอยไม่ใช่วอยคู่นะวอยเดี่ยวนะครับอันนี้เป็นวอยเดี่ยวนะวอยข้างเดียวนะครับนี่อู้เขาโมมาครับเป็นดอกโม นะครับผมดอกละนะครับผม 1,300 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 1,300 บาทหนักนะครับค่าจะส่งอยู่ประมาณ150 บาททั่วประเทศแน่นเปรี้ยดังดีครับผมลองแล้ว ดอกละ 1,300 บาทมี4ดอกนะครับพี่น้องนะครับผมมาช่างไหมปลั๊กไฟปล่อยเลยนี่หมดนี้ให้200 บาท
โอ้
เอาให้ลูกค้าไปหาสายใส่เด้อใช่ ผมพอดีผมรื้อเจออันนี้หนักมีแบตเตอรี่นะเนี่ย อันนี้มีแบตเตอรี่นะหนักไหม
หนัก
โอ้หนักอยู่เนาะอ่ะอันนี้เบาแปลว่าก็ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วอันนี้ให้200 บาทตัวละ100อ่ะให้ยกคู่เลยนะครับผม และในส่วนของดอกลำโพงสายช่างนั่นนะสายช่างถามมาเยอะมากครับผม อันนี้ยังอยู่นะครับมิก 1,900 บาทยังอยู่นะครับอ่ะมาเจ้าตัว12ไอ้15 นิ้ว อันนี้คิดไป ไปเปลี่ยนกระดาษไปเปลี่ยนอันนี้เอานะครับอ่ะนี่เป็นยี่ห้อนี้นะ IMS 15 นิ้วผมให้คู่ละ200 บาท
คู่ละ200 บาท
พอดีผม
โอ้
ขายถูกแล้วผมก็ตกใจตัวเองเหมือนนะ <laughs> คู่ละ200 บาทเลยพี่น้องเด้อ ค่าจะส่งทั่วประเทศอยู่ประมาณคู่ละ250 บาทประมาณนี้ กระดาษกับบอยเปลี่ยนไม่แพงหรอกนะครับผมช่างเขารู้กันเนาะช่างไม้
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างที่อยู่ อ๋อนี่ตัวนี้ยังอยู่นะครับนี่200อันนี้ 1,400 บาทยังอยู่นะครับแล้วก็ power ใส่ช่างแล้วก็เจ้าตัว power ตัวนี้นะยังอยู่แล้วก็ตัว ปรีตัวละ300ยังอยู่นะครับมาช่างไม้เดี๋ยวเราจะ ไปทำอันนั้นหน่อยมา ก่อนที่เราจะอำลากันนะกับวันนี้นะครับผมคลิปที่2ตู้ใบละ100
ตู้อะไรตู้แขวนบอก
มันเป็นตู้ไม้ชานนะ
โอ
โอ้เป็นรถยนต์ได้ครับฟังในบ้านตัวนี้เป็นกี่นิ้ว8
้
นิ้วไหม8 นิ้วหรือ7 นิ้ว ไม่แน่ใจ
น่าจะ 6 นิ้วทำ 6 ตลับเม็ด
เอาวัดดูดิ6 นิ้วครึ่งไหม ตลับเม็ดมา
เฮ้ยเอาตลับเม็ดมาให้ด้วย
เอาตลับเม็ดมา
โอ้นี่อยู่นี่เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวหยิบตลับเม็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ เรกนะฮะตัวนี้ 6U นะครับ200 บาทนะครับผมใส่เครื่องปรุง ท่านใดหานะครับผมแล้วก็ตู้ใบละพันพร้อมดังนี่ยังอยู่นะครับ15 นิ้วแหลมต้อง8อันนี้ยังอยู่นะครับผม6 นิ้ว6 นิ้วครึ่งถูกแล้ว
6 นิ้วครึ่ง
6 นิ้วครึ่งมี2ใบนะครับใบละ100 บาทนะครับผม อู้สวยจน ยังไม่เคยใส่น็อตเลยพี่น้องนะครับแจ๋วเลยคลิปนี้มาแบบสั้นๆเด้อนะ8 นาทีเอาเจ้าตัวตู้กีตาร์ผมให้ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับตู้กีตาร์นะครับผม นี่มีดอกลำโพงพร้อมดังนะครับพร้อมดังเสียบไฟบ้านได้ปกตินะครับนี่นะแล้วก็เจ้าตัวนี้ 1,200 บาทนะฮะอู้อย่างดีเลยตู้ตัวนี้นะครับ 1,200 บาท นะครับผมอ่ะเอามาตัวนี้ก่อนปิดคลิปนั่งไหมใช่ไหม สายสัญญาณถามมาเยอะพี่น้องมา สายสัญญาณอ่ะจะมายกให้ดูทีละตัว1 2 3 4 5 6
4 5 7
7 8
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอ้ หมดนี้ เอาตะกร้าละ 1,000 บาท 1,000 บาทนะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไปทีละตัวมันจะมี XLR แจ็คโฟนนะรวมกันนี่มายกให้ดูหน่อย ตะกร้าเหลือง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด10ตะกร้านะครับตะกร้าละ 1,000 บาทเนี่ยสายอย่างดีเลยนะครับนี่ เอามาปล่อยให้พี่น้องนะครับผมอ่ะ กองละ 1,000 บาทมี20เส้นนะครับมี20เส้นนะครับสายสวยๆนะครับผมตกเส้นละ50 บาทเนาะ
ครับ
คุ้มอยู่นะครับผมคุ้มอยู่พี่น้อง นะฮะแล้วก็ตู้ เปล่านะครับผม2x1นะใส่เลนต้อง8ปาก 9x9 ได้นะครับตัวนี้ราคา300 บาทมือจับเหล็กนะครับผมสเปคคอนอย่างดี นะครับผมอย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของ ไอ้ตู้รถยนต์นะฮะตัวนี้พร้อมดังอันนี้ตู้พร้อมดังแล้วก็จะมีโครงตัวนี้ให้ด้วยนะครับนี่ท่านใดหาเด้อ โครงตัวนี้แล้วก็ตัววัดโวลต์นะครับแบบ12 นิ้วแบบ12 โวลต์ขออภัย นะโครงเป็นโครงไม้นะครับผม ให้หมดนี้เลยนะให้หมดนี้เลยพร้อมเจ้าตัวนี้นะครับทั้งหมดนี้ให้ 1,000 บาท
นี่อะไรคาป้าว
ค่าป่าครับไอตัววัดโวลต์
โอ้ ตัววัดบุญ
ตัววัดโวลต์หมดนี้ 1,000 บาทนะครับทั้งดอก2ดอกแล้วก็ตัวคาป่าวัดโวลต์แสบดากเลยพี่น้องเด้อ
โอ้
นะครับผมอ่ะในส่วนของ จะมีฮอนนะนี่ที่มาใหม่เมื่อกี้ ตัวนี้ให้300 บาทนะครับนี่300 บาท นะฮะนี่300 บาทดังปกตินะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ ไปแบบมาเร็วเคมเร็วพี่น้อง
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมตั้งใจเอาเสื้อมาแจก FC ครับนะฮะไปพี่น้องสวัสดีครับผม